ตัวผมเองนะครับตั้งใจว่าถ้าเดินทางมาที่นี่เนี่ยผมอยากจะไปที่ที่หนึ่งที่เขาบอกกันว่าเป็นดินแดนอัศจรรย์เพราะร่องรอยในอดีตที่คงหลงเหลือกันอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับทำให้ผู้คนที่มาเยือนหลายๆคนเนี่ยต่างสงสัยกันว่าดินแดนแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงผมก็ลองเดินทางไปอำเภอนาทวีครับและจุดหมายปลายทางของผมคืออุโมงค์ประวัติศาสตร์ของอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างครับ
ภาพความสมบูรณ์นะฮะท่านผู้ชมครับของอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างแห่งนี้เนี่ย ก็ไม่เป็นที่สอง รองอุทยานไหนๆในประเทศไทยแน่นอนครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่ดึงดูดผมมาในวันนี้นะฮะไม่ได้ตั้งอยู่บนดินแต่ดินแดนอัศจรรย์ที่ผมพูดถึงนะฮะอยู่ใต้ดิน ใต้เขาข้างหลังผมนี่แหละครับมีเรื่องราวมากมายนะฮะเกิดขึ้นบนจุดจุดนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้แหละครับเราจะไปค้นหาหาคำตอบ
และหลังจากที่ผมได้คุยกับพี่ยี่ซิงนะครับผู้จัดการอุโมงค์เขาน้ำค้างแห่งนี้เขาก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสถานที่แห่งนี้คงต้องย้อนหลังกลับไปประมาณเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยกลุ่มคอมมิวนิสต์มาลายาต้องการที่จะหลบภัยจากการโจมตีทางอากาศและเพื่อความปลอดภัยของชีวิตอีกสองร้อยคนพวกเขาจึงระดมคนทำการขุดเจาะภูเขาทั้งลูกนะฮะให้กลายเป็นอุโมงค์หลบภัยสองปีเลยทีเดียวนะครับกับความมานะอุตสาหะกล้าหาญอดทนทำให้ใต้ภูเขาแห่งนี้นะครับกลายเป็นดินแดนแห่งใหม่ใต้ดินที่มีห้องต่างๆมากมายหลายห้องมีช่องทางเข้าออกถึงสิบหกช่องทางและหลังจากที่หลบซ่อนตัวเองนะฮะอยู่ในอุโมงค์จนปลอดภัยกลุ่มคนเหล่านี้ก็กลับใจและเข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและอุโมงค์แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมถูกแปลสภาพแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าชมเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมาครับ
สิบสี่ตุลาสิบหกตุลาก็มาถึงที่นี่ด้วยเช่นลูกไทยก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ไทยก็มาถึงที่นี่เนาะหนังสือเราผลิตเองเน้นที่ วีรบุรุษหรืออะไรที่ฮีโร่เนาะต้องฝึกเรียนครับนะต่อสู้ยังไงแล้วก็เน้นที่ความคิดเหมา
ครับ
อ๋อรับใช้ประชาชน อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ วางอาวุธเอกสารวางข้าวสาร เราเรียกว่าตู้เย็นของคอมมิวนิสต์
อืม
ตู้เย็นของคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ที่ข้าวสารสองกระสอบวางไว้ ตั้งอยู่ใต้ดินอยู่ได้ยี่สิบปียังกินได้
ครับ จริงป่ะครับ
จริงจริง
ในอดีตนี้มีไฟไหมครับ
อดีตก็มีเครื่องปั่นไฟ
มี มีเครื่องปั่นไฟข้างในก็
ต้องครับ
สว่างตลอดเวลาจริงๆแล้วเข้ามาแล้วมันไม่ไม่ไม่อึดอัดนะพี่นะ
สว่าง ไม่อัดก็คือสิบหกเส้นทางนี้ทะลุหมดแล้วครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่อากาศอยู่ในภูเขานี้ทะลุหมดก็เหมือนกันไอคอนเลย
ครับผม มันสูงเหมือนกันนะพี่
ก็
เกือบสองเมตรได้ป่ะพี่
สองเมตรครับ
สองเมตรใช่ไหม
สองเมตรกว้างเมตรครึ่งกองกำลังส่วนใหญ่ผู้ชายขุดนะ
โอ้ อ๋อผู้ชายก็ขุดไป
อ่าผู้ชายก็ขุด
อ่าฮะ
เนาะ
ใช้มือ
ใช้ใช้ฮีเตอร์ใช้มือ
ครับผม
ใช้เข็มทิศ
ไม่น่าเชื่อ
อันนี้ถึงที่ชั้นที่สองแล้วครับ ชั้นที่สองก็มี ห้องประชุมสำหรับที่ผู้บัญชาการ
ครับ
นั่งเลยครับ
ผู้บัญชาการเนี่ยจะจะนั่งตรงไหนครับ
ก็ ก็อยู่อยู่แถวนี้รู้รูปภาพอดีตนี้
อยู่ อยู่อยู่แถวนี้ก็
อ๋อเส้นที่ย้อนหลังที่ย้อนหลังที่อยู่นี้ครับ
คือถ้าระดับเรา ครับ ฮะ
ก็มีรูนี้ห้องประชุมเล็กๆนี้
อืม ครับ
ก็อดีตผู้นำก็นั่งประชุม
ครับ
อยู่แถวนี้
เป้าอยู่ไหน
ไปไปที่โน้น
ครับผม
แต่ว่าเสียดายที่ห้องประชุมใหญ่ให้มันถล่มแล้วเราก็ไปไปเย็บไปทางนี้
ครับ ครับคือ
ยิงไปทางนี้เลย
คือวันไหนฝึกยิงเนี่ยสหายทุกคนแถวนี้ก็จะรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นหลัก
กล้องกล้องต้องมา ต้องกั้นไว้ต้องกั้นไว้กัน
ครับ ไม่งั้นเนี่ยครับอันนี้เป้า
อ่าใช่ใช่เป้า
อันนี้ เป้า
เป้าก็มีกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง
ครับ
อีกแผ่นหนึ่งเนาะ
อืม
ครับ
มาถึงอีกจุดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ
จุด จุดหนึ่งที่สิ่งที่ห้องผ่าตัดอยู่ในอุโมงค์
ครับ
ช่วงที่เวลามีที่ปัทการมีใครบาดเจ็บก็ผ่าตัดอยู่ที่นี่ทันทีเลย
ครับ
บางครั้งก็
หนึ่งในทางออกนี่ทางออกหมายเลขที่
โอ้ หายใจหน่อยแล้วครับ
โหต้นไม้ใหญ่มาก
ต้นไม้มีสมบูรณ์มากครับนะถึงที่ป้อมที่หนึ่งของเราครับ พิธีกรที่นี่นะครับที่นี่เป็นอะไรครับป้อมยามมีเจ็ดป้อมยามครับที่ป้อมยามที่หนึ่งอยู่ที่นี่ข้าสดมาแล้วครับเราเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงที่นี่ส่งสัญญาไปแล้วครับถึงนี้ก่อนครับ ส่งเสียงไปที่โน้น กองกำลังที่เต็มตัวไว้ที่ทหารนะครับ
ครับรู้แล้วว่า
รู้แล้วข้าศึกมาแล้ว
ข้าศึกมา
จากที่บังเกอร์ขยายมานี้เลย
มานี่
ป้อมยามที่หนึ่งมีปัญหาที่นี่
ครับ
standby ทหารก็รุยไป
อ๋อ
ต้องเราต้องใกล้ชิดใช้ปืน
อืม
แบ่งกัน
ครับ
นะเวลาครบ
อืม โอ้นี่จริงๆซ้ายยิงขวาได้หมด
ได้ครับนะต้อง
ครับผม นี่
นะ
ครับ
สำคัญครับนะอย่างอย่างนี้ครับอย่างนี้สิบหกนิ้ว
อ๋อยังมีแบบพบรักกันที่นี่แล้วก็มา
ก็มีมีมีครับ
มาแต่งงานกัน
พิธีกรตอนนี้เรานั่งก็คือที่ห้องวิวาห้าดาวของเราแล้วครับห้องวิวาห้าดาวหมายความว่าสังกะสีห้าแผ่นเท่านั้นครับ
ครับผม ในป่าแถวนี้เนี่ย
อืมสุดยอดแล้ว
ที่เนี่ยห้าดาวสุดแล้ว
สุดยอด
ครับผม
ครับช่องรุ่นแต่งงานก็คือ <coughs> คู่นี้แต่งงาน
ครับ
คาเฟ่หนึ่งแก้ว รกอมสองเม็ด
แค่นั้นพอ
แค่นั้นอันนี้ก็ถือว่าสินสด
อืม
สำคัญที่สุดก็รักความจริงใจ
อืม
คาเฟ่ก็คือให้เจ้าบ่าวกินก่อนขมก่อนครับ หลังจากนั้น กินลูกอม
อืม
หวานตลอดเป็นคู่
อ๋อ
เส้นทางมาจากที่หาดใหญ่มาที่นี่ก็ผ่านมาทวีเก้าสิบโล
ครับ
เส้นทางจากที่หาดใหญ่ถึงที่สะเดาเข้ามาที่นี่ก็เจ็ดสิบกว่ากิโลยินดีนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่มากนะฮะที่พาเรา
ครับ ครับ
ชมประวัติศาสตร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้อง
นอกจากอุโมงค์ประวัติศาสตร์แห่งนี้นะฮะท่านผู้ชมครับในอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างแห่งนี้เนี่ยยังมีที่เที่ยวจุดน่าสนใจอีกเพียบนะฮะถ้าดูแล้วสนใจอยากจะมาก็มาได้ง่ายๆนะฮะไม่ไกลจากหาดใหญ่มากนะฮะที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลามาที่นี่กันนะครับอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างครับ